สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเบียร์นะครับช่อง Ford ปังปุริเย่นะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford อยู่ประจำศูนย์ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาชม Ford Ranger XLT นะครับเป็น4ประตูรุ่นเกียร์ออโต้นะครับผมวันนี้เป็นการตกแต่งแบบชุดอเมริกัน Wide Body นะครับ เป็นแบบ F150 นะครับเดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับว่ารอบคันเขามีการตกแต่งยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ออปชันที่ติดมากับรถเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ สังเกตนะครับจากด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับผมกระจังหน้าชายกันชนด้านล่างเนี่ยผมเปลี่ยนยกออกหมดเลยนะครับแล้วก็แก้มด้านข้างด้วยนะครับผมจับชุด Wide Body F150 เข้ามาใส่หมดเลยนะครับผม ก็จะเป็นกระจังหน้านะครับผมเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษแล้วก็ทำสีดำด้านนะครับ ไฟ LED 3 จุดด้านบนเนี่ยสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับก็เป็นสีขาวหรือสีส้มก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นความสวยงามนะครับผมเวลาเปิดไฟหน้านะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ชุดชายกันชนด้านล่างนะครับตัว F150 เนี่ยจะเห็นไหมครับว่าตัวสปอตไลท์เก่าของเรานะครับก็เปลี่ยนเป็นไฟ LED นะครับผมเป็น 5 จุดให้ด้วยนะครับตัวนี้ ก็เพิ่มความโฉบเฉี่ยวของด้านหน้าเนี่ยให้เป็นสไตล์อเมริกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็แข้งด้านล่างเนี่ยสามารถทำสีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านหรือว่าสีบรอนซ์ตัวนี้ก็ได้นะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับผม จมูกด้านหน้านะครับเป็น ทรงสูงนะครับเป็นจมูกทรงฟิตนะครับ ก็สามารถเลือกลายได้เป็นลายม้าลายแรดหรือว่า ลายต่างๆได้นะครับจะมี3รูปเลยนะครับผม จมูกด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีการระบายอากาศนะครับติดสวยงามเท่านั้นนะครับผม แล้วก็มิติด้านข้างนะครับที่ผมบอกว่าเป็นชุด Wide Body ก็สเกลเดิมนะครับจะอยู่ประมาณตรงไฟนะครับผมแล้วก็ เราได้ยกแก้มเก่าออกแล้วก็เอาแก้มของ Wide Body เนี่ยมาใส่ให้ใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมิติรถคันนี้นะครับจะเท่ากับตัว Ranger Raptor เลยนะครับผม แต่ลูกค้าจ่ายเพียง 902,000 บาทนะครับไม่ต้องจ่ายถึง 1.7 ล้านนะ ไฟหน้านะครับก็เป็นชุดโคมเดิมนะครับแต่อัปเกรดไฟหน้าให้มันเป็นแบบพรีเมียมขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจะใส่ครีบฉลามมัดแตง3ขีดนะครับแล้วก็ ไฟ daylight ให้ใหม่นะครับแล้วก็ทำครอบวงแหวนโปรเจคเตอร์พร้อมกับทำ Devil Eye สีแดงให้ด้วยนะครับ ก็คุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับว่า Devil Eye เนี่ยจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินหรือสีเขียวก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นไฟหน้าเนี่ยครับจะเป็นแบบอัปเกรดใหม่สเต็ปเป็นไฟเลี้ยวทั้งหมดอย่างที่เราเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับจะเป็นล้อนะครับขนาด20นิ้วนะครับ120นิ้วนะครับเป็นออฟเซ็ตที่ลึกนะครับลบ19เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราไม่ได้ทำชุด Wide Body นะครับล้อมันจะล้นนะครับผมแต่เราได้ทำ Wide Body โป่งใหญ่ขึ้นมันจะพอดีซุ้มเลยนะครับผมตัวนี้นะครับได้ทำการเซตปีกนกนะครับเป็นของยูนิคอร์นนะครับก็จะทำให้ช่วงล่างของเราเนี่ยให้ตัวดีขึ้นนะครับทำให้การขับขี่ดีขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ทำการยกข้างหน้า3นิ้วนะครับยกข้างหลัง2นิ้วนะครับผม ก็เป็นยางบัตเทเลนนะครับ MT นะครับผมขนาด 33 คูณ 12.5 R 20 นะครับก็ยางแบบนี้นะครับก็เน้นเหมาะไปทางลุยนะครับผม สำหรับคุณลูกค้าที่อยากใช้ทั้งทางเรียบและทางลุยก็ เปลี่ยนเป็นดอก AT ได้นะครับผม แล้วก็ชุดราวหลังคานะครับเป็นการติดตั้งแบบติดกาว 3M นะครับจะใช้งานไม่ได้นะครับผมติดตั้งสวยงามเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ชุดเบ้ารองกันมือนะครับก็กันรอยนิ้วมือเวลาเปิดรถได้นะครับผม กันสาดด้านข้างฟิล์มติดให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ครับผมด้านหลังของเรานะครับจะสังเกตนะครับตัวด้านบนกระบะนะครับจะเป็น roll bar เหล็กนะครับแบรนด์ฮาเกน ผมก็ติดตั้ง rack ถาดด้านบนให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลายใหม่นะครับก็ออกแบบมาสวยงามมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ชุดโป่งด้านหลังนะครับตัวนี้ด้านหลังเราไม่ได้ถอดแก้มเก่าออกนะครับเราทำการครอบไปนะครับผม เพราะฉะนั้นมิติด้านหน้าและด้านหลังจะเข้ากันมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่ไฟนะครับไฟท้ายเป็นของ LED ให้ด้วยนะครับเป็นเวอร์ชัน1นะครับเป็นตัว C ก็จะมีไฟขอทาง ไฟถอยแล้วก็ไฟเบรกให้ครบเลยนะครับผมก็จะเพิ่มความสวยงามของไฟท้ายให้ด้วย ติดครอบกระบะนะครับ เพิ่มมิติให้มันเท่ากับตัว Wildbody นะครับผมตัวครอบกระบะท้ายเนี่ยสามารถเลือกได้จะเป็นเว้าโลโก้ก็ได้นะครับหรือว่าเต็มแผ่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ติดตั้งกันชนท้ายของ King นะครับผม กันชนท้าย King เนี่ยจะเป็นกันชนท้ายนี่ขึ้นได้ง่ายนะครับจะเป็นขนาดใหญ่นะครับผมเซ็นเซอร์เดิมของเรา4จุดยังอยู่ครบนะครับก็จะมีห่วงลากจูงแล้วก็หมุดลากเรือให้ด้วยนะครับผม ก็มิติข้างหลังจะประมาณนี้นะครับครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมการตกแต่งและก็ออปชั่นของตัว Ford Ranger XLT 4 ประตูนะครับเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับเครื่องยนต์ 2.2 ก็จะประมาณนี้นะครับระบบความปลอดภัยค่อนข้างที่ครบครันเลยนะครับผมมีพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมแบบ 100% นะครับผมระบบ ABS นะครับป้องกันและล็อกระบบ EBD กระจายแรงเบรกนะครับผมแล้วก็ระบบ ESP นะครับควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับผมแล้วก็ระบบ ROM นะครับลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะครับ หลายๆอย่างนะครับที่ของเราเป็นผู้นำนะครับผมก็ ระบบเหล่านี้นะครับไม่สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับระบบ ESP และ ROM นี่ก็ จะอยู่ใน Ford Ranger นะครับเริ่มตั้งแต่ราคา 857,000 นะครับตัวนี้ก็เป็นออโต้จะเป็น 92,000 บาทนะครับผม ระบบต่างๆที่ผมเล่ามาเนี่ย มีติดรถ และก็ที่ไม่มีติดรถคือชุดแต่งเนี่ยผมแต่งให้นะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถทักเข้าหาผมได้โดยตรงเลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับการแนะนำ Ford Ranger XLT 4 ประตูเกียร์อัตโนมัติก็จะประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการรีวิวในรถคันอื่นหรือรุ่นอื่นต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเบียร์นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมจนจบนะครับไปเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ